โอ้โห ทำไมเช้านี้น้ำตาลในเลือดคุณสูงอย่างนี้ล่ะครับ เมื่อคืนไม่ได้งดน้ำงดอาหารตามที่หมอสั่งใช่ไหม แล้วช่วงที่ผ่านมาหลายเดือนที่ผ่านมา คุณไปกินอะไรมาไม่ได้ควบคุมอาหารใช่ไหม น้ำตาลในเลือดคุณเลยสูงอย่างนี้ อย่างนี้เอายาไปกินเพิ่ม หรือคุณไม่เคยเป็นเบาหวานเลย วันนี้คุณเป็นเบาหวานแล้วนะ เอายาฉีดยากินไป โอ้โห หลายคนในประเทศนี้ ที่เจอการตรวจน้ำตาลแบบที่ไม่ละเอียดรอบคอบจึงทำให้เขาต้องกลายเป็นผู้ป่วยเบาหวานทั้งที่ไม่ได้เป็นหรือบางคนเป็นเบาหวานอยู่แล้ว พยายามควบคุมอาหารดูแลการกินดีที่สุด แต่มาสรุปว่าอาการเขาแย่ลงด้วยน้ำตาลในเลือดแค่ช่วงเช้ามันผิดจำไว้ให้ดีน้ำตาลในเลือดตอนเช้าแค่ช่วงเดียวไม่ใช่ตัวชี้วัดว่าคุณเป็นเบาหวานหรือเบาหวานคุณรุนแรงขึ้น เพราะฉะนั้นการพิสูจน์ว่าคุณเป็นเบาหวานจริงหรือเปล่ามันจึงต้องดูค่าน้ำตาลสะสมท่องเอาไว้ ถ้าหมอบอกว่าคุณเป็นเบาหวานแล้วไม่ได้บอกค่าน้ำตาลสะสมคุณว่ามันสูงเกิน หกจุดห้า ไม่บอกอะไรเลย บอกแค่ว่าคุณเป็นเบาหวานไม่เอาผลเลือดมาให้คุณดูให้คุณศึกษา ให้คุณพิสูจน์โดยการออกไปตรวจนอกโรงพยาบาลดูซิว่าค่าน้ำตาลสะสมเกิน หกจุดห้า ไหม ตรวจเลือดดูซิว่าหลังอาหารเที่ยงสองชั่วโมงหรือหลังอาหารเย็นสองชั่วโมงน้ำตาลในเลือดคุณมันสูงเกินร้อย ยี่สิบห้าเกินร้อยแปดสิบอะไรขึ้นไปหรือเปล่ามันต้องพิสูจน์แบบนั้นนะครับสรุปก็คือน้ำตาลในเลือดตอนเช้ามันจะสูงเป็นปกติธรรมชาติของมนุษย์มันไม่ใช่ตัวพิสูจน์เหมือนที่หลายๆคนเจอโรงพยาบาลสรุปให้เลยว่าน้ำตาลในเลือดตอนเช้าที่คุณไปตรวจมันสูงคุณเป็นเบาหวานเอายาฉีดยากินไปเพิ่ม นะครับฝากด้วยนี่คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องรู้เท่าทันนะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยห่างไกลจากยาที่มันไม่ได้จำเป็นถ้าคุณไม่ได้เจ็บป่วยเพื่อที่จะได้มีโอกาส ควบคุมดูแลโภชนาการให้ถูกหลักแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างของตัวเองเหมือนครูในอดีตที่เคยอ้วนพังจนเป็นแบบในภาพแล้วก็มีโอกาสที่จะ หายและสงบจากโรคประจำตัวที่คุณเป็นถ้าคุณควบคุมอาหารถูกต้องทำยังไงดีติดตามด้านบนเลยครับตามไปตามไปมันมีแนวทางอยู่